ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
พร แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเลี้ยงครบทุกท่า ใส่รูนตบได้เสียของมาก เฟรมมัน drop บ่อยฟะโตะ เฟรมมันไม่นิ่ง เห็นเฟรมมันสวิงมาก ถ้าสะท้อนหน้าจอเฟรมมันจะสวิง เสร็จแล้วว่ามันจะมีช่วงหน่วงเหมือน lag อะประมาณวิหนึ่งเอ่อเวลาจะตบเขาเนี่ย บางครั้งมันเลยกดแล้วไม่ตรงจังหวะนะครับ แต่ว่าตอนเล่นหลัง stream ตบได้ ตัวนี้ตบดีมากนะเรียวตะตบดีมากๆ ถ้ากดจังหวะถูกต้องนะ แล้วก็พี่ยังไม่ได้อัพพรสวรรค์ด้านบล็อกมานะครับ ถ้าอัพมาก็คือแบบไล่ตบได้เลยนะ ยืนปลายกลวยตบได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้พี่ยืนแบบตัดบอลเฉยๆนะ ไม่ได้ยืนแบบไปไล่ตบเขา ยืนแบบรอรอ steal อะแต่มันไม่ได้แค่นั้นเอง มับ
ナイスパス。
俺が海南のリバウンダーだ。
ไฟนะเว้ย
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
เนี่ยเล่นคู่กอไลจะเล่นง่ายมากถ้าพี่ control ทิศทางถูกต้องนะ น่าจะยิงโล่งเกือบทุกลูกนะครับ คือข้างเขาปิดยากจัด โหแล้วซากุต้องปิดโคกุเระคือบอกเลยว่าปัญหาใหญ่เลยนะ
俺が海南のリバウンダーだ。
ซับ
Come on, come on。
อ๋อไอไอท่าชี้หน้านี่คือนายน่ะก็เป็นได้นะเหรอ แล้วพี่ rebound กลางวงเลยว่ะเกือบได้เกือบได้ โอ้โหเสียละ
何？
เฮ้ยซากุ โคกุเระเก็บบอลอ่ะ โคกุเระเก็บบอลสูงกว่าซากุ
Come on, come on。
ใช่สำหรับพี่เวลา stream พี่เน้นเกมรุกอยู่แล้วนะครับ เกมรับเดี๋ยวค่อยเล่น ไม่ใช่วันนี้ ไปเล่นวันอื่นเฮ้ยใครปิดไฟวะ ตกใจหมดเลย สนามไฟตก ดูมันโดดตบเด็กไกลปะล่ะ โดดตบไก ล มากอ่ะ ขอบคุณมากริวคาร์ลอสที่แชร์ให้นะครับ เขาจะทำแต้มยังไงวะ
見てやがれ。
เป็นโคเละ
入った。
โอเคอ๋อยิงแสกหน้าลง เป็นโคเละโคเละคู่มากิ เล่นยากมากนะ มากิต้องเป็น main มากิอ่ะเฮ้ยอะไรอะไร
じゅうねん早いわ。
อะไรอะไร มาจูนงจูนินอะไรล่ะครับ เออติวติดมือแค่นั้น <laughs> ทั้งวัน
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
ซากุมองบอลช่วงนั้นซากุน่าจะเก็บบอลไม่ถึงมั้งเขาเลยรอแบบบอลตกอ่ะเสร็จแล้วโคงเรสมันมี passive เก็บบอลไงอุ้ย หลอกสองจังหวะ มากี่นายตามไม่ทันเลยเหรอ <laughs> จับสองพันตลอดปะ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
ใช่โคงเรสเจอคนเป็นคือปิดยากแล้วมัน combo มากี่เวลาส่งบอลไปแล้วเขาก็ชากอย่างเงี้ยคนที่ปิดจะปิดยากนะครับแต่ว่าซากุเขายืนตำแหน่งดีเห็นไหมเห็นตำแหน่งเขายืนปะ เป็นตำแหน่งที่ดีไง
俺が海南のリバウンダーだ。
fadeaway ดูดิเนี่ยเล่นกับสกรีนมันง่ายเลยเห็นปะ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
มากี่แก่แล้วทำใจ ulti steal ไม่ทัน ถ้าไม่เจอมากี่แล้วเราแบบเราเลี้ยงได้อิสระนะครับก็เล่นกับกอแล้วน่าจะดีมากๆนั่นน่ารู้งานรู้งาน
俺を信じろ。
<laughs> ตามมาเลยตามไม่ทันเลย เหมือนฟูจิมะเหรอไม่เหมือนนะแล้วคนคนละ feel เวลาเล่นมันคนละคนละอารมณ์เลยอะ
よし。
ยกมือขู่เขาเฉยๆอันนี้ก็แล้วเขาเลี้ยงไม่หลุดไปยกมือขู่ครับ
Come on, come on。
เมื่อกี้เขา steal เห็นป่ะถ้า layup มันจะเปลี่ยนไปเป็นอีกท่าหนึ่งเผื่อใครไม่รู้นะ ถ้าเขา steal แล้วเราพุ่งไป layup มันเป็นอุ้ยแล้วล้มนี่ไงมาละอ่าแล้วไม่ลงอ่าแล้วลงนึกว่าไม่ลง
見てやがれ。
fadeaway ซับ
Come on, come on。
อืมเจอมากิต้องเดาใจครับมากิมันคือ ulti steal ใช่ไหมแต่เราเลี้ยงได้ตลอดเวลาถ้าเขาเดาไม่เขาเดาผิดละอ่าอุ้ย
俺はいける、
เขาเดาเราผิดใช่ไหมเขาก็เสีย
勝てるぞ。
ulti ไปเลยอย่างเงี้ย
バスケットが好きなんだ。
ulti มันไม่ได้มาตลอดไง ก็มากิต้องมีความชำนาญในการเดานิดนึงถ้าความชำนาญในการเดาน้อยก็แตก แฟบเอ้ารบกวนใครรบกวนวะ
俺が海南のリバウンダーだ。
ฮัลโหลใครรบกวนวะ ส่งสวยครับ สับสอง
Come on, come on。
ผ่านลงมากี่ทำใจตัวละครมันวายมากี่โอ้โหแล้วตากูตบอย่างสวย แซบ
屈辱。
อุ้ยตัวติด <laughs> ดีแล้วสองแต้มออกไปไม่ได้ตัวติดเซนเตอร์
王者の勝利に疑いの余地はない。ナイスパス。パワーだけじゃ俺に勝てないぜ。
มาเลยพาทัวร์พาทัวร์
カモンカモン。
ราชาต้องเดาใช่ครับราชามีสองอย่าง reflex ไวมากคือมอง skill ทันกับเดา
今年こそ
แม่นจังวะ
湘北が優勝するぞ。
มันโล่ง เข้าใจซากุเลยมันปิดยากจริง
ここパス。
Google พัด ไปนะเว้ยโอ้ยแล้วมันกระโดดไม่งั้นมันโดนสกรีนนะนั่นแหละ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
ผิวมากใช่ตัวละครมันมีความผิวมากแต่ว่าเล่นยากอยู่ แล้วพี่ rebound <laughs> เข้าไป rebound ทำไมไม่รู้แต่ไป
俺が海南のリバウンダーだ。
ไม่โดนอ่ะ
ベストポジション。
<laughs> เพื่อนกันตลอดไปฮะ
カモンカモン。
รักนะจุ๊บจุ๊บ โดนนะ โดนนะ ขู่ขู่ก่อนโอ้โหแล้วโดนมา อู้ซากุตบแสงออก แล้วเปิดตัวทองตอนจบเกม อันติขั้นเจ็ดอัพไว้เปิดโชว์ตอนจบเกมนะเท่แค่นั้น มากิเอาไว้เน้นตบอ่ะจริงๆมากิถ้ามันไม่ nerf skill แบบ ก็ ฮะ ยังไม่ติดดอยไม่ใช่หรอ อะไรพี่เพิ่งขึ้นขึ้นไอ้นี่เอง ยังไม่ดอยเพิ่งขึ้นสุดยอดไพ่ตายหนึ่งเองเนี่ยตลอดเลย ไม่ดอยอีกนะอีกตั้งห้าเกม